อ่ะจะรอดไหมวันนี้อ่ะไปโอ้ยโอ้ยเบรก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 ก่อนเบรกก่อนอุ้ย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  เครื่องบินว้าวโอเค
The map has been updated.
ยังไงเจอทางไปยังเนี่ยเจอแล้วโอเค ก่อนจะหาทางเจอ ทำไมมันเป๋จังเลยว่าเป๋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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไปโอ้เบรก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 พอแล้ว
You have arrived.
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะไปแล้วกลางค่ำกลางคืนนี่ก็ระวังนะฮะเรื่องของดงกล้วยนี่อาจจะเจอผีตานีก็เป็นได้ใครเห็นอะไร นี่ไงเห็นเหรอเห็นเหรอบอกเลยว่าวันนี้จะไม่มีการใช้ปืนยาสลบนะฮะวันนี้ขอแบบหัวแตกเดียวเลยโอ้โหแสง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 ส่วนพี่คนนี้นะฮะก็มันอาจจะอยู่สูงเกินไปอ่ะลงมาเหอะ ข้างบนมันหนาวข้างล่างนี่อบอุ่นอุ๊ อีกแล้วใครอีกล่ะงานนี้ เดี๋ยวก่อนติดต้นกล้วยติดต้นกล้วยมาดีๆติดเอ้ยมันมาเว้ยมันมาดีๆดีๆหลบก่อนเร็วเร็วมา ส่องเอ้ยมันส่องอะไรวะ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ แล้วก็หัวโลด้วยเบ่งใสเลยหัวแตกบอกแล้วให้ใส่หมวกเครื่องบินนี่ก็บินต่ำเหลือเกิน ล่อนไปก็ล่อนมาฮัลโหลหวัดดีพี่ขายอะไรพี่วันนี้ตรงนี้มีคนหลับอีกคนหนึ่งฮ่าเสร็จโจรดีอย่างงี้ เอาแล้วเอาแล้วลักหลับลักหลับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวใช่เปล่า
Analysis complete.
โอ้โห เป้าหมายด้วยระดับตัวหัวหน้ามึงมันหลับนี่นะปลุกไม่ได้ด้วยเอาไงดีวะเนี่ยช่วยไม่ได้ฮะเราต้องส่งคอให้เขาสักหน่อยลักหลับนี่แหละ ตายอย่างนี้ดูไม่ได้เลยไปดีๆไปเร็วเอาสิอย่างนี้คนเดียวโดดใต้ต้นกล้วยด้วย หัวแตกไปอีกหนึ่งเพื่อความแม่นขอโดบยาหน่อยโอเคเข้าเต็นท์มึงเจอลูกพี่มึงตอนตายแน่นอนยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว โดนแล้วเลข6เลยถามบอกมา High Skill โจเจอร์อ่ะ
The map has been updated.
แล้วก็หักคอจิ้มน้ำพริกนะฮะ โอเคหลับซ่อน ไม่อยากฆ่าโอ้ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ มาตลอดเลยนี่เอาแล้วอยู่ตัวคนเดียวด้วยรอบกองไฟเหรอน้องไม่รู้อะไรซะแล้วนี่ไงต่อย เลข6บอกมามีอะไรบอกก็บอกมาให้หมด Specialist หักคอดิอย่าง งี้
The map has been updated.
แล้วก็หลับดีมากเมื่อกี้หมกส้วมอันนี้หมกถังขยะมาหมกโอเคแล้วอย่าตื่นมานะรถถังมาเว้ยยังไงเอ้ย รู้สึกเหมือนจะ alert ลูกพี่มึงก็ตายไปแล้วจะทำอะไรกูได้ ทำอะไรเอ้ยโอ้โหหัวแตก หัวแตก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 เอ้ยอย่าสาย อย่าสาย ยิงไข่ โหดอยู่ตรงไหนอีกกูจะคายหมดเลยวันเนี้ย อันนี้ใส่ไม่มีอะไรหัวแตกดิอย่างงี้ แยกกำลังใช่ไหมฮะส่องมันส่องอะไรวะส่องกำแพงทำไมหัวแตกดิอย่างงี้นี่เหลือตัวเดียวแล้ว หันมาเจอใครแบบเอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นหันมายังไม่เห็นหันมาเจอศพเพื่อน สงสัยอ่ะส่องอ่ะไม่ส่องศพเพื่อนล่ะอยู่ตรงตีนมึงอ่ะ ไม่เห็นอีกหัวแตกตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้ว <laughs> เหลือตัวเดียวมึงเสร็จโจรสบายแล้ว สบายแฮแล้วกู ลากลงมาลงมาเออเรียบร้อย ตรงนี้ว่างแล้วอ่ะเก็บสวยก่อน ที่ฆ่านี่ก็ไม่ใช่เลยหรอกฮะก็อยากจะเอารถขับผ่านแค่นั้นเองอะเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าทหารหมดนะฮะก็สามารถไปอีกที่หนึ่งได้โดยผ่านค่ายนี้นะฮะเห็นไหมสบาย มึงตื่นมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยกูอีกแล้ว เจอแล้วเหรอเจอแล้วเพื่อนเจอแล้วเหรอหัวแตกดิดีๆเอ้ยข้างหน้ามีคนปะลูกอุ้ยมีด้วย มีกี่คนสี่คนสี่คนถอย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 ก่อน มันน่าจะมีดิ สิ่งที่เรียกว่าทางลัด โอ้โห ขึ้นเขาลงห้วยเกมนี้นี่ครบถ้วนจริงๆวันนี้นี่ต้องพะวงหลายอย่างนะทั้งคนทั้งรถทั้งเครื่องบินเฮ้ยเยอะแยะ โอ้โห ชนต้นกล้วยอีกเหินไปหาไหมล่ะมึงโอ้ ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนข้างหน้ามีคนลูก ก็ต้องหาทางอ้อมอีกแล้วสิเนี่ย นี่ไงนี่ไงทางขึ้นทางขึ้น รอตัวไปเรา โอ้ โหพวกชนอีกแล้วเอ้ยยังไงโอ้ยังไงโอ้โห
Has been
เอาแล้วไฟฟ้ามึงดับทั้งสายแน่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถังรถถังรถถังมารถถังมาเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนก่อน จอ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 มาทำไมกันตอนนี้ คันบัลเลอร์เลยมึงเจอไหม เจอไหมเจอไหมขอร้องอย่าเจอ อย่าเจออย่าเจอ อย่าเจอ นั่นแหละดีมากขับผ่านไปเลยอย่างนั้นแหละ อุ้ยมึงเอ้ยลาดตระเวนกันไม่หยุดไม่หย่อนกลางค่ำกลางคืนมึงก็นอนบ้างก็ได้เฮลิคอปเตอร์นี่มึงก็ตระเวนไม่หยุดไม่หย่อนอีกเช่นกันตอนนี้นะครับก็มาถึงค่ายใหญ่ค่าย
Enemy presence detected.
หนึ่งแล้วนะฮะ
The map has been up.
ถ้าทางจะโหดอยู่เหมือน
Extraction arrived at Mother Base.
กัน นะฮะค่ายนี้ยังโอ้ เดี๋ยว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 วบเข้าก่อนไว้กูไว้เดอะบอสสองมาดีกูบอกแล้ว เกือบไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์นี่ไม่ได้จริงๆเลย ค่ายใหญ่งี้ทหารน่าจะเยอะนะฮะ ก็ต้องระวังตัวกันสักนิดนึง เราจะไปตรงจุดนั้นนะฮะนี่ตรงนี้ใช่ปะวะ ดูจากภาพแล้วตรงนี้น่าจะเป็นห้องขังหรือไม่ก็เป็นเหมืองนะฮะ
Marker placed.
ไปที่จุด C นะครับ อ่ะสักนิดหน่อยก็ยังดีเอาสักตัวหนึ่ง ลงมา โอ้โหแสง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  เดี๋ยว เรียบร้อยจนได้ตายเพราะแสงไฟ ตายเพราะแสงนีออนเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวเลยเอาเลยเอาดิมาดิเอาดิมึงเอาจะไม่เอาเออกูยิงแหลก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  gaming กูหัวล้อเต็มที่แล้วเอาเครื่องบินเหรอเครื่องบินไม่ได้แดกกูหรอกกูอยู่ใต้ถ้ำแล้ว จะยิงก็ยิงมาโอ้โหโอ้เดี๋ยวโอ้โหเอ้ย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 โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูรีบเข้าดีกว่าเอ้ยเอ้ยเข้าเข้าเข้าเร็วเร็วเร็วไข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 โอ้โหโอ้โหมันเล่นโอ้โหมันเล่นแรงเล่นแรงเล่นแรงเหรอ เล่นแรงอย่าเล่นแรงรีบเข้าก่อนโอเค
Your destination.
รอตัวไป ก็ค่อยไปค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยโอ้โหเดี๋ยว หัวแตกโอ้ยอย่ายิงหมากูหมากูไม่เกี่ยวหมากูไม่เกี่ยวมึงอย่า ยิงหมากู หมากูรักนะเว้ย เฮลิคอปเตอร์ก็มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หมาโอ้โห มึงจะโหดร้ายกับหมากูเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนแล้วมึง ไหนเฮลิคอปเตอร์มึงอยู่ไหนต้องจัดมึงซะหน่อยแล้ว นี่อะไรมึงอย่ายุ่ง
Clouds approaching.
มึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวอ๋อวืดอีกกำ มึงไม่เกี่ยวหัวแตกหัวแตกไหมมึงหัวแตกไปอีกหนึ่ง โอ้อะ ยังไง โดนไหมโดนไหมไม่โดนอีก หัวแตกโอเคโอ้โห ไม่แดกไม่ได้แดกกูขอโทษขอโทษไม่ได้แดกกู เอาละ จะเดี้ยงฮะจะเดี้ยงฮะจะเดี้ยงฮะกูจะเดี้ยงฮะ จะเดี้ยงฮะกูจะเดี้ยงฮะหมาไม่เข้ามาวะเฮ้ยโอ้ยมึงเอ้ยหัวแตกไปอีกหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์กูยังไม่เห็น ไอ้นี่เล่นโล่เล่นหัวใกล้ไปขอโทษขอโทษ มาบังวิถีกระสุนกูทำไมโอ้ยโอ้ยมันเล่นโล่อะโกงอะ ขานี่ไงโอ้ยโทษโทษยิงหมาตัวเองอีก มึงนี่ ไม่ดูเลยอย่ามาขวางวิถีกระสุนกูได้ไหม ยังไงไอ้ตัวนี้ตัวนี้ของหนัก อย่าไปเล่นอย่างนี้โอ้เป็นไงแต่แค่หงายไม่เป็นไรอีก เอาดิมาดิมาดิมาดิ โดนแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกแล้วล่วงไหมล่วงเลยนัดเดียวจอดแต่ว่าโดนชิ้นปลามัน ไอ้นี่ยังไงหัวแตก บอกแล้วอย่าไปเล่นกับกูตรงไหนอีกมึง ไอ้ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นใช่ไหมเล็งยากกว่ามันไกลไปนี่อีกแสงไฟแสงไฟมึง ตายดิตายทีดิตายยากลงมาแค่นั้นแหละสตาร์ทไปโอ้โหมันรีบกำลังเสริมมาว่ะ กำลังเสริมใช่ไหมกำลังเสริมใช่ไหมนี่ไงไปสองเลยเล่นกับใครมาเล่นอย่ามาเล่นกับกูในอีกอย่านึกว่าอยู่บนหอแล้วมันจะอันตรายมันอันตรายนี่หว่านี่อีกตรงนี้อีกไปอีกสอง หมดหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม จะได้ทำภารกิจต่อเพชร2เม็ดเป้งๆเลยเป้งๆโอ้โห3เม็ดเป้งๆดิเอ้ยเด็กคนนี้ถ้าทางจะมีอาการบาดเจ็บนะฮะก็ต้องช่วยนะฮะไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนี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 เอาดุดอย่าดุด ไปไประวังระวังเด็กคืออนาคตของชาตินะฮะก็ต้องช่วยเหลือเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนอื่นก็ยังไงตอนนี้เปิดก่อนเปิดก่อน ไอหมาตกใจหมาเหี้ย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงมึง นี่นะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะ วิธีการกำจัดพวกนี้แบบเงียบเชียบก็คงจะไปเอ้ยกูยังไม่สั่งให้มึงมาเลยฆ่ามันลูกฆ่ามันลูกฆ่ามัน นั่นแหละลูกอย่างนั้นแหละดี ไอ้ดีก็ไปจังเลยไม่รอกูเลย เรียบร้อยดีๆจัดการมันลูก นั่นแหละลูกไปเลยลูก เอาแบบซึ่งๆหน้ายังไงโดนยิงไหมยิงไหมไม่ทันแล้ว ไป ดีมากทุกคน มีหอนด้วยประกาศอิสรภาพและชัยชนะตรงนี้นะฮะก็มีลาดตระเวนอีก2ตัวจัดการไปเลยลูก2ตัวก็เอาลูก ตอนนี้แหละหมาเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วตอนนี้ ปืนแม่งไม่มี นั่นแหละลูกลังเลเลยลูกงงเหรอลูก เอาตัวใดตัวหนึ่งอะลูกลูกตัดสินใจเองบ้างลูกมาอยู่ก่อนมาอยู่ตรงนี้ก่อนนั่นแหละไอพวกเด็กเวรนี่ต้องให้กูสั่งการนั่นแหละลูกน่ะมึงสงสัยกันแล้ว ไม่ทันแล้วเจอหมาก่อนมึงเจอหมากูโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมึงโหดโหดไปโหดไปโหดไป โหดไปแล้วโหดไปแล้ว มึงยิงหมากูโอ้โหเอา มึงยิงเด็กข้างหลังกูทำไมกูนี่วางเด็กลงเลยอ่ะจัดการมาลูก ขอหนักๆเลยลูกอุ้ย ไม่ทันแล้วลูกพอโดนแล้วลูก พอโดนแล้วนั่นไงรู้ตัวกันแล้วมากันเลย รู้ตัวกันใช่ไหม มีสไลด์ด้วยเอาดิจัดการไปเลยลูกเอาเลยอยู่ไหนวะ นั่นแหละมานั่นแหละ เห็นคนตรงนั้นแหละนั่นแหละ ไปเลยตรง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  แล้วก็นั่นไงกัดมาใช้ฝัดใช้กัดวะไอเด็กเวพวกนี้มึงก็ไม่รอเพื่อนเลยเฮ้ยจัดการไปเลยลูก พร้อมไหมลูกเดี๋ยวพ่อ support ให้ เฮ้ยอะไร มันเห็นพ่อลูกตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าวะมีถังน้ำมันป่ะไม่มีนี่วะ เจอหมาก่อนเจอหมากูก่อนอุ๊ นั่นไง defect mode ขอบคุณมากเอ้ยหยุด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 ก้มหัวลงไป ดีๆไม่เอาดีกว่ากูจัดการเองดีกว่า นั่นแหละหันมาทางนี้หันมาทางนี้แหละ หันมาทางนี้หันดังนั้นอย่างนั้นแหละให้มันช้าๆหน่อยกูจะเรียกถูกๆนั่นแหละหัวแตกคู่ หมดยังวะเนี่ย ไปต่อได้ตรงไหนอีกโอ้นี่ไงโอ้โหนี่ไง จะเอ้ยโดนแขนมัน เราต้องหัวเราต้องหัวอย่าโดนแค่หน้าข้างหน้าแล้วอีกประมาณ100 กว่าเมตรนั่นแหละ มึงจะหมอบอะไรอีกอะเฮ้ยไม่มีแล้ว มีแต่พวกเราเนี่ย มาเร็ววิ่ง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 กูไม่ตามด้วยอะวิ่งมาเอง จะหมอบก็หมอบไป ลงดิเฮ้ยลงลงลงกันดีกว่าไม่เห็นขอโทษ เอาคนขึ้นไปก่อน รอเด็กก่อนอีหนูมาเร็วมานั่นแหละวิ่ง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 ที่เอวิ่งวิ่งวิ่งมึงจะหมอบอะไรอีกเฮ้ยมึงจะกลัวเฮลิคอปเตอร์ฝั่งกูทำไมไป ไปต้องให้กูสั่งทำไม ไปโอ้โห มีสัญญาณการวิ่งด้วยโอ้เด็กพวกนี้นี่ไร้เดียงสาจริงๆ ไปไปไปลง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  ลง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 ฝุ่นตลบเชีย มาเร็ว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 รอแล้วรอแล้วรอแล้ว มาแล้วก็ เนี่ยสำออยอีกให้กูช่วยยกอีก พวกมึงนี่แม่งจริงๆเลยเด็กคืออนาคตของชาติที่กูต้องฝากอนาคตกับพวกมึงอ่ะเนี่ย โอ้ยตายแล้วเหนื่อยกูอีก ขึ้นไป3แล้ว อีกกี่ตัววะ อีก ตัวหนึ่งไป4 5ไปขึ้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันมี6ตัวไม่ใช่เหรอโอเคไปแล้วกูไปแล้ว พอกลับบ้านจะนอน